ไปเบิ่งโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ตามนโยบายของรัฐบาล ถือว่าเป็นการยกระดับการเดินทางที่สำคัญ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริการขนส่งระบบราง แล้วก็ลดต้นทุนการขนส่งระบบโลจิสติกส์เพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งสินค้าทางรถไฟ ตลอดระยะเวลาในการเดินทางค่ะ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนาะค่ะ แล้วก็แผนแม่บท ที่เน้นการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์ค่ะ เป็นการพัฒนารถไฟขนส่งมวลชนในเมือง เพื่ออำนวยความสะดวกและการบรรเทาปัญหาการจราจรในกรุงเทพรวมไปถึงปริมณฑลค่ะ โดยมีการพัฒนารถไฟทางคู่ เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางและการขนส่งสินค้าระหว่างเมือง พัฒนารถไฟความเร็วสูงค่ะ เพิ่มศักยภาพ ระบบราง เชื่อมการเดินทางระหว่างประเทศ แล้วก็ลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์พร้อมค่ะ
ครับโดยการพัฒนาระบบรถไฟรางคู่ทั่วประเทศครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฮอด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับรัฐบาลได้มีแผนพัฒนาทั่วประเทศรวมระยะทาง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรประกอบด้วยโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนจำนวนเจ็ดเส้นทางระยะทาง เก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรครับก่อสร้างแล้วเสร็จสามเส้นทางช่วงชุมทางฉะเชิงเทราชุมทางคลองสิบเก้าชุมทางแก่งคอยระยะทางหนึ่งร้อยหกกิโลเมตรช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นนะครับระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรช่วงมาบกระเบาชุมทางจิระระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรส่วนอีกสี่เส้นทางอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับมีกำหนดให้แล้วเสร็จและก็สิเปิดให้บริการครบทั้งเบิดเนี่ยนะครับในปีนี้ละปีหกหกแต่ว่าสิเดือนใดก็ต้องตามติดตามนะครับก็คือเส้นทางมาบกระเบาชุมทางถนนจิระลพบุรีปากน้ำโพนครปฐมหัวหินและประจวบคีรีขันธ์ฮอดชุมพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนโครงการรถไฟสายใหม่สองเส้นทางค่ะ ระยะทาง หกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรกับสีมีเส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของ อันนี้สอง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เส้นทางบ้านเฮาค่ะ บ้านไผ่มุกดาหารนครพนม ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ รถไฟทางคูระยะที่สองค่ะ ดำเนินการในช่วงปี หกห้า ถึงปี หกเก้า เจ็ดเส้นทางน้ำกันร่วม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลนะคะ คาดว่ากะสิเริ่มใส่งานในปีนี้ละเนาะ กะรุ่นคือจังโจอีวานั่นล่ะ
อืม ครับ
ส่วนรถไฟทางคูตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยเนาะค่ะ ถือว่าเป็นการยกระดับการเดินทางที่สำคัญ ที่เห็นได้ชัดเลย ในการลดระยะทางเป็นต้นว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปหัวหิน
อืม
แต่เก่านี่ใส่เวลาหาชั่วโมงได้โจอีคุณผู้ชม ทันรถไฟแล้วนะคะ รถไฟความเร็วสูงทางคู่แล้วนี่เนาะค่ะ ที่เว้ามาเมื่อกี้นี่สิใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเด้
อืม
จากห้าชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงนะคะ
เร็วขึ้นหลาย
แมนนอกจากนี้ก็ยังเป็นการประหยัดพลังงานพร้อมเพิ่นว่าเนาะลดปัญหามลพิษที่มีต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม
เชื่อมโยงเครือข่ายการบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชนได้อีกทางหนึ่งพร้อมค่ะ
ต่อไปก็สิเชื่อมกันเบิด
แมนค่ะ
นะครับ ไปไสมาไสก็ง่าย คือจั่งอยู่ในกรุงเทพก็รถไฟฟ้า บี ที เอส
แมนค่ะ
กับอ่า Airport Link
ถูกต้อง
แล้วก็เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินก็เชื่อมกันทุกสถานีแล้ว
เห็นได้ว่าช่วงเทศกาลบ้านเฮาเพิ่นก็เปิดเด้มอเตอร์เวย์ใหม่น่ะที่กำลังก่อสร้างมาคอขวดที่อยู่ละเลาะๆสีคิ้วน่ะก็ลดปัญหาลงได้หลายเลยเนาะค่ะ
อืม อืม ครับ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ติ
ถูกต้องค่ะ
ครับ